ห้องที่ 96 ท้าวมาลีวราชว่าความ ท้าวมาลีวราชก็คือคนที่อยู่ตรงกลางนะฮะตัวใหญ่ๆ มีศักดิ์เป็นปู่ทศกัณฐ์ไม่ได้เป็นปู่โดยตรงนะฮะเหมือนคล้ายๆกับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับปู่ของทศกัณฐ์ปู่ทศกัณฐ์ที่ สืบสายเลือดกันโดยตรงก็คือท้าวจตุรพักษ์ นี่พระรามนั่งตรงนี้ นางสีดานั่งตรงนี้ไอ้ทศกัณฐ์อยู่บนรถทรงที่เป็นสิงห์เนี่ยนะฮะก็ท้าวมาลีวราชเนี่ยเป็นปู่ของทศกัณฐ์ก็จริง แต่ว่าสนิทกับปู่ของพระรามด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่เข้าข้างใคร ก็ตอนเนี้ยก็พอเล่าแล้วเนี่ยท้าวมาลีวราชก็เลยตัดสินว่าพระรามกับนางสีดาเนี่ยให้การสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทศกัณฐ์ส่งนางสีดาคืนพระราม ไอ้ทศกัณฐ์ด้วยความดื้อดึงไม่ยอมส่งคืน สงครามก็เลยยืดเยื้อต่อไป แล้วฉากเนี้ยมันอ่านใจปู่ตัวเองไม่ออกว่า ปู่ตัวเองเนี่ยเป็นคนยุติธรรม